ครับ สวัสดีครับบิ๊กจ๊อดนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 15 16 16 ครับวันจันทร์ 16 วันจันทร์กุมภาพันธ์นะ 2569 <laughs> ไม่ได้หยุดแล้วครับตรุษจีนก็ลูกค้า request มาก็ต้องไปครับ อันนี้เป็นลูกค้าเก่านะครับ แล้วก็อยู่ไม่ไกลเรานะครับ ท่านอยู่ที่ อำเภอบ้านไร่จังหวัดสุพรรณนะครับ แต่มันก็ไม่ไกลจากนครสวรรค์หรืออุทัยธานีมันเป็นทางไปนะครับ คือคุณเทพนะครับ คุณเทพ สวนทุเรียนม้าทองนะครับ นั่นเป็นลูกค้าเก่าเรานะครับ ก็ไม่ต่ำกว่า 5 ปีแล้วนะครับ ก็ดูแลกันตลอดมานะครับ ก็มีอะไรคุณเทพก็โทรมานะครับ เครื่องนู่นเครื่องนี่แล้วก็วิ่งออกไป service ธรรมดานะครับ เรื่องปกติ คุณเทพได้เปิดอีกแปลงหนึ่งนะครับ ก็เลยอยากให้ผมไปดู จะจังหวะนะครับ คืองานที่กรุงเทพยุ่งครับ เป็นงานโครงการนะครับ ก็ เดี๋ยวเราก็จะไปเมืองลาวนะครับ ไปที่ลาววันที่ 26 27 28 เนี่ยนะครับ ก็เลยได้มา หาคุณเทพนะครับ สวนทุเรียนม้าทองอำเภอบ้านไร่นะครับ สุพรรณบุรี เกือบจังหวัดอุทัยแล้วเกือบกำแพงเพชรแล้วนะครับ ทางมันทางไปเดียวกันทางดีนะครับ ตอนนี้วิ่งมาดีมาก ก็เดี๋ยวไปดูนะครับ ว่า กรุงเทพเปิด ไร่ เพิ่มขึ้นเนี่ยมีเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ของเก่าเราเป็นยังไงนะครับ โอเค เดี๋ยวเจอกัน นี่ผมก็มาถึงที่สวนแล้วนะครับ โอ้โห4 ปี 4 ปีได้ น่าจะมี3-4 ปี 5 ปี ต้นทุเรียน จากที่โล่งๆนะ โอ้โหสวยงามเลยครับ เห็นไหม สวยงามครับสวยงาม เดี๋ยวผมต้อง มีหมาอยู่ <laughs> ยังไม่รู้ว่าหมามันจะกัดเปล่า เดี๋ยวขับรถเข้าไปดูดีกว่าเนาะ เข้าไปข้างในดีกว่า โอเค ลูกน้องคุณเทพน่าจะเข้าไปข้างใน สวยครับ โอ้โห อันนี้คือปั๊มชุดแรกที่ลงไปนะครับ ที่ท่านสวยมาก เป็นเนินเขาเล็กๆนะครับ ตอนนี้กำลังตามหาลูกน้องท่านอยู่ ก็ภูมิใจพอเห็นเราก็ภูมิใจนะครับคือทำให้ ต้นทุเรียนเขาสวยงามได้นะครับ ระบบน้ำเครื่องไม่มีปัญหาปั๊มดีนะครับ ทน ก็ไม่เคยมีปัญหาเนาะมีอยู่ครั้งหนึ่งที่รู้สึกจะ 2-3 ปีก่อนหรือไงเนี่ยนะครับ ที่คุณเทพตามมาให้หาเราช่วยมาทำทางดูดหน่อย เพราะน้ำมันลงไปลึกเกินลงเกือบลงไป15 เมตรได้มั้งครับบ่อน้ำไม่มีครับปีที่น้ำแล้งนะครับ น่าจะ2 ปีก่อนนะถ้าผมจำไม่ผิดนะ ก็ไปช่วยกันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองดูเจอลูกน้องเขาแล้วนะกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอยู่แถวปั๊มเนี่ย นี่ปั๊มอยู่นี่ นี่นะครับ โอ้โหก็ยังดีนะมีน้ำนะครับเนี่ยบ่อนี้ครับ บ่อนี้ นี่ปั๊มเราอยู่นี่ แต่ว่ายังไม่เจอลูกน้องเขาเลย นี่ครับชุดนี้นะครับยังอยู่ ท่อหลัก6 นิ้วเลยนะครับดูด6ออก6นะครับ เพราะมันไม่ใช่เป็นทางขึ้นเขามันทางลงเขานะครับ ก็เลยบอกให้ พี่เขาเป็น6 นิ้ว โอ้เนี่ยครับเครื่อง <laughs> สองใบพัดใหญ่นะครับ กับอีซูซุ อึดทนนาน กิฟอยู่เลย นะครับ สมัยก่อนเราพ่นสีดำนะ กะว่าจะพ่นสีดำสีดำด้านนะครับ แต่ตอนนี้เปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินหมดแล้ว นะครับนี่ก็ประมาณถ้าพ่นสีดำเนี่ยต้องมี 4-5 ปีนะครับ โอเคเดี๋ยวเราลงไปดูข้างล่างก่อน เปิดเลย ไม่มีหมาป่ะไม่รู้กลัว ขี้เกียจ หมาไทยยังพอทนเจอพิษบูนี่เหนื่อยขี้เกียจวิ่งครับ <laughs> ก็ไม่ลึกแล้วครับโอ้เมื่อก่อนนี่ลงไปโอ้โห ลึกมาก นะครับไปช่วยกันเนี่ยครับลงไปประมาณ ท่อนหนึ่งประมาณ6 เมตร5 เมตรกว่า6 เมตรแล้วก็ลงไปสายดูดอีกเส้นหนึ่ง นะครับประมาณ12 เมตรนะครับ ตอนนั้นลงน้ำลงมากกว่านี้ครับปลายสายอ่อนเนี่ยครับถ้าเห็นสายอ่อนนะครับ เห็นไหมครับ โอเค ระบบเครื่องยังดีอยู่นะครับ ตามกาลเวลานะครับ เครื่องยังกิ๊บอยู่ น้ำมันเครื่องก็คือตามสภาพของปั๊มน้ำนะครับ มันจะมีน้ำมันออกมาน้ำหยดกิ๊กกักกิ๊กกักนิดหน่อย เดี๋ยวมารีวิวให้นะครับ ตอนที่มาส่งชุดใหม่ โอเค เดี๋ยวไปบีบแตรเรียกลูกน้องเขาก่อน รู้สึกจะฝนจะตกอยู่นะ ดินมันแฉะๆครับ ก็มีมะม่วง เอารถไฟฟ้ามาด้วย <laughs> หาน้องก็ไม่เจอ ไม่รู้อยู่เปล่ากลัวติดหล่มเหมือนกันนะเนี่ย ฝนมันช่ำๆเนี่ย ไล่เขาก่อน <laughs> วิ่งมั่วหมดแล้ว น่าจะใช่ครับ ว่า กรุงเทพ มะม่วงสัก ครึ่งหนึ่งทุเรียน ครึ่งหนึ่ง ผมยังไม่เห็นเลยลูกน้องแก บ่อนี้แน่นอน เห็นแล้ว อันนี้น่าจะดันขึ้นเขาแล้ว เดี๋ยวผมลงไปดูเป๊ะนึง สวย บางครั้งก็อยากจะกลับมาใช้ชีวิตแบบ บ้านๆนะครับ มีความสุข บ่อนี้แน่นอน โอเค น่าจะดันขึ้นเขา เพราะจุดนี้ไม่มีสปริงเกอร์เลยเปิดเฟสใหม่ น้ำอยู่ตรงนี้ครับ อันนี้น่าจะเป็นกลางๆหุบเขาเรียกหุบไหม ภูเขาล้อมรอบอะครับหุบเนาะ โอ้สวยครับ เขาล้อมรอบ เมื่อกี้ได้ยินเสียงสัตว์อะไรก็ไม่รู้ไม่กล้าลงผมมาคนเดียวด้วย เอิญลูกค้าไม่ว่าง ดูให้เห็นเครื่องตัดหญ้าลูกน้องกันอยู่ แต่หาลูกน้องไม่เจอ <laughs> เห็นเครื่องตัดหญ้าอยู่ตรงนั้น แปลงใหญ่ครับเปิดใหม่มะม่วงด้วยกำลังออกดอกด้วยนะครับ น่าจะเดี้ยงแล้วเนี่ยใกล้เดี้ยงแล้ว เพราะว่าตรงนี้ไม่มีน้ำเลย ไม่เหมือนทุเรียนทางข้างบนสวย โอเค เดี๋ยววิ่งไปรอบๆกันครับ ไปเราเข้าไปดูต่อ อันนี้เป็นสวนทุเรียนผสมกับมะม่วง ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะ ว่าออกไหน แต่น่าจะวนออกไปข้างหน้าได้ อ๋อแมคโครอยู่นี่ ลูกน้อง นี่จะเตรียมฝังท่อใหม่มั้งครับเนี่ย ท่านซื้อแมคโครไว้เองเลย ขยายเรื่อยๆครับ มีคนอยู่ลูกน้องไปไหน ลูกน้อง บิเต้ไปไหน ค่อยๆเข้าไปดูกัน ก็ยังไม่รู้ครับว่าจะอยู่ตรงบ่อนั้นหรือว่า มาทางนี้ เดี๋ยวก่อนหาคนไม่เจอ บุกเข้าอย่างเดียวเลยรถไฟฟ้า ทุเรียนข้างหลังก็มี อันนี้น่าจะเป็นห้วยนะครับ น่าจะเป็นห้วย ติดชายเขาหน่อยๆ ไม่อยากลงไปลึก รู้สึกจะเป็นเลนเนี่ย โอเค เดี๋ยวลงไปดู ใช้ปั๊มตัวเล็กอยู่ ท่อฝังไว้อยู่นี่แป๊บนึง ใช่เปล่า ตรงนี้ไม่มีน้ำ มี submerse น่าจะใช้ submerse สูบขึ้น โอ้ยลึกมาก ว่ามีแผงโซลาร์เซลล์อยู่นู่น ตรงนู้นสวยกว่าน้ำเขียวดีด้วย ครับ จากตรงนี้ไปนี่ ตีนเขานู้นนะครับ ระยะทางประมาณ500 ถึง 700 เมตรได้ ตีนเขานั่นนะครับ นี่เป็นหุบนะครับ แล้วถ้าทางจะหมดนี่แหละครับ ท่อตรงนี้เดินทั้งหมดแล้ว น่าจะใช่ ท่อหลักยังไม่รู้ พวกนี้น่าจะเป็น submerse 2บ่อเนี่ย โอเค ไม่กล้าวนออก เดี๋ยววนออกทางนู้นดีกว่า รู้สึกว่ามันจะ เป็นเลน ขุดดินขึ้นมา